ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้ว ไม่รู้หมอกหรือฝุ่น เจ็ดละ เจ็ดเคละ พี่บอลสู้ๆสวนเวรุวัน สวนไผ่สวนไผ่ สวนเวรุวัน สวนไผ่สวนไผ่ แม่สู้ๆร้อยเมตรร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าเราต่อให้เราไปเซลฟี่
โอ้ย overall อันดับหนึ่งนี่เวลาเท่าไหร่ครับ
วันนี้เข้ามาน่าจะประมาณสอง
โอ้อันดับสอง overall ตามน้องนี่ตามมาติดๆเลยเนาะ โอ้อันดับสิบเก้าโอ้เวลาเป็นไงบ้างครับเวลาสวัสดีครับเด็ดช่อง hugrun ครับคลิปนี้เรามาที่พุทธมณฑลนะครับ ร่วมงาน Run for Heart Paralympic ไทยนะครับ sub one ที่ลานพุทธมณฑลเรามาเก็บบรรยากาศระยะ สิบ กิโลเมตรนะครับวันนี้ มาลุ้น sub one กันมีของรางวัลแล้วก็ บรรยากาศภายในสวนพุทธมณฑลนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันครับ
อ่ะประตูเข่าหนึ่งขวาแบะตรงเตะ หนึ่งสองสามเตะได้ไหมพอไหวไหม อ่ะตรงแบะตรงเตะตรงแบะตรงเตะตรงแบะตรงเตะไม่มีเวลาเล่นท่านี้ท่าเดียวได้เลย โอเคนะครับขอให้วิ่งอย่างมีความสุขและสนุกนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครูดินมาก
ครับผมขอบพระคุณครับครูครับ
นี่ครับจะกำลังปล่อยตัวเข้าบล็อกนะครับจะให้คนที่ทำเวลาต่ำกว่า สี่สิบห้า นาทีเข้าก่อนนะครับบรรยากาศหน้าจุดสตาร์ทตอนนี้
ในการแข่งขันกีฬา Paralympic เกมปารีส
ก็จะมีค้าแรงศิษย์ครูดินหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะน้องนิตาที่มาจากจันทบุรีนะครับกำลังจะเข้าบล็อก
นักกีฬาหลายท่านเราร่วมวิ่งกับเราด้วย เติมเต็มให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นกำลังเสริมที่ดีในการช่วยพัฒนา
ขอบคุณครับ
และพร้อมที่จะประสบความสำเร็จ
สู้ๆ
ส่วนกิจกรรมของเราในวันนี้
ติ๊กแล้วครับติ๊กแล้ว
คือการวิ่ง Run for Heart Paralympic ไทย Top ร้อย sub one
นะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเซิร์ฟกรุ๊ปนะครับ ได้ให้เกียรติกล่าวประธานเป็นที่เรียบร้อย นะครับ
อันนี้โฉมหน้า pacer หกสิบ นาทีนะครับ สวัสดีครับพี่หมูนี่สวัสดีครับพี่นุ เฮ้ยตามพอดีตามพอดีเลยตามหกสิบตามหกสิบ เฮ้ยใช่ห้าห้าห้าเหนื่อยใช่ไหมห้าสิบห้านี่เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
เออ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนเดินนะซ้อมเดินนะ
ซ้อมโซนสองเหรอ
ซ้อมโซนสองโอ้ยนี่ก็สบาย ซ้อมเออเดี๋ยวเฮ้ยซ้อมโซนสอง
แล้วบักแสบผมมาไหนเนี่ยบักแสบอ่ะ
อ่าก็จะเป็น ก็เป็นก็จะเป็น pacer หกสิบ ห้าสิบห้าหกสิบห้าประมาณนั้นนะครับที่เดินไป ตอนตอนนี้บล็อกก็เปิดแล้วนะครับให้คนที่เวลาคิดว่าต่ำกว่าสี่สิบห้านาทีเข้าไปอยู่จุดสตาร์ทก่อนนะครับแล้วค่อยห้าสิบ ห้าสิบห้าตามเข้ามาเรื่อยๆกระทั่งสามกิโล กับห้ากิโลค่อยเข้าบล็อกมาทีหลังนะครับนี่เรามาอยู่บล็อกสี่สิบห้านาที
มั่นใจ ถ้ามั่นใจนะครับก็สามารถ ทำเวลาแล้วเดี๋ยวเข้าเส้นชัยมาจะมีป้ายแจ้งเหมือนกัน
อะไรนะ sub one น่าจะได้ได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
นี่ครับตอนนี้เราเข้าบล็อกมาแล้วอยู่จุดสตาร์ทกับบล็อก elite เลยครับ เราออกตัวพร้อม elite แล้ว finish พร้อม sweeper นะครับ นี่อยู่กับพี่สิงโตพี่สิงโตวันนี้
ครับตอนนี้
คิดไว้เท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบติด top100พี่ห้าสิบ
คือนักวิ่งในระยะสิบกิโล
ได้ไม่ได้ก็
เมตรนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเนาะอ๋อเพิ่งไปบุรีรัมย์มา โอเคพี่สู้ๆสู้
ตอนนี้นะครับเราจะเช็คความพร้อมของนักวิ่งระยะสิบกิโลเมตร
ไปกดแลก หรือเพิ่มกด
นะครับ โอ้แถวยาวไปนู่นเลยนะฮะ ห้ากับสามรอก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งเข้ามานะคะสำหรับห้ากิโลเมตรและสามกิโลเมตรนะคะ ขอให้สิบกิโลเมตรเขาออกไปก่อน
เอาละครับเหมือนทุกครั้งทุกสนามนะครับนักวิ่งก่อนจะ
ไหนบอกคิวๆทำไมไปอยู่โน่น
นะครับ
เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
สองสองสิ่งนั่นก็คือสภาพร่างกาย
นี่ไม่น่าใช่แล้วมั้งอยู่ตรงนี้
ผิดปกติ
โอเคพี่สู้
นะครับเอาอะไร
สวัสดีครับพี่พงศ์
กุญแจรถเอาไปหรือเปล่าโทรศัพท์เอาไปไหม
เวลาในใจครับมีเวลา
เราใส่ไว้ตรงไหนเอาไปกี่ชิ้นตรวจสอบก่อนนะฮะ
ห้าสิบห้าสิบ
กระเป๋ามีซิปรูดซิปปิดหรือยังนะครับก้มดูเชือกผูกรองเท้าเราผูกแน่นหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะครับ
สบายดี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใจครับ
ใช่
มาจากลาวครับ
อ้าวเป็นคนลาวเหรอมาวิ่งไปบ่อยหรือทำงาน
เป็นอะไร
ก็มามาบ่อยครับงานแรกติดด้วยด้วยกัน
อ๋อนี่มาวิ่งหรือว่าทำงาน
ใช่ใช่ครับผมมาลองทำวิ่งบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามาลงบาเทอร์พร้อมวันจอมบึงครับ
อ๋อ
งานบาเทอร์ที่สวนพระรามแปดก็ได้ด้วยกันมาคนละด้วย
แล้วนะครับสิบกิโลเมตร
งานนี้ก็มาเอา sub เขาเรียกอะไรมาเอา top ร้อย top ร้อย
ไม่พร้อมแล้วแหละ
แล้วปกติทำทำงานอยู่ในกรุงเทพหรือว่า
ที่ลาวครับ
ลาวอ๋อนี่มาข้ามมาวิ่งเฉยๆแล้วงานอยู่ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างครับมีมีงานวิ่งไปเรื่อย
ใช่ครับ มีงานวิ่งเรื่อยๆครับ มีนาวันที่เก้ามีงานวิ่งเวียงเทียนยี่สิบเอ็ดครับเวียงเวียงจันทร์ยี่สิบเอ็ดครับว่างๆไปนะพี่
ๆได้ได้ได้เดี๋ยวมีมีโอกาสไปอยู่อยู่เขตไหนนะครับ
ครับผม
เขตไหนได้ที่
เวียงจันทร์ครับ
ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่กดนาฬิกาให้หน่อยนะคะ
โอเค
เรียนเชิญที่จุดสตาร์ทนิดนึง
สู้ๆครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นะคะ
ตอนนี้จะปล่อยตัวแล้วนะครับ
เริ่มจากห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ปล่อยตัวแล้วครับปล่อยตัวแล้ว ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้ว
เส้นชัยนะครับ
สู้ๆนะคะ
ดูแลกันด้วยนะครับดูแลกันด้วยนะครับ
ผ่านห้ากิโลแล้วนะครับ ไม่รู้หมอกหรือฝุ่น ไม่รู้หมอกหรือฝุ่น เจ็ดละเจ็ดละ เจ็ดเคละ พี่บอลสู้ๆ สวนเวรุวัน สวนไผ่สวนไผ่ สวนเวรุวัน สวนไผ่สวนไผ่ แม่สู้ๆ ไปไป ประมาณห้าร้อยเมตรสุดท้ายแล้วนะครับ ไปไปห้าร้อยแล้วครับ
โอ้ โอ้ย ลองดู
ร้อยเมตรร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าเราต่อให้เราไปเซลฟี่ยังไงอ่ะเวลาเราวิ่งไม่มีใครถ่ายเราหรอกภาพเท่ๆนะครับ
ร้อยเมตรห้าสิบเมตรแล้วห้าสิบใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ย เฮ้ย
อ่าสำหรับนักวิ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
สิบ กิโลเมตรนะคะ
ครับร้อย
ที่ได้ top ร้อย หรือ top ร้อย ของเรานะคะ
สี่สิบแปด
สามารถไปรับของรางวัลได้ที่กองอำนวยการค่ะ
ใช่ครับ
ที่เราบอกไว้ตอนต้นว่าจะเป็นเอ่อแก้วตอนเล็ก
ใช่
อ่าถ้าใครได้ป้าย นะคะ top หนึ่งร้อยเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ของได้เลย
เย้
น้ำกันมาเหรอ แต่ละท่าน สภาพกลับมานี่แบบว่า
สี่สิบแปด
ได้เลย
บางทางนะหรือเปล่าเมื่อกี้บางทางหรือเปล่าครับ
โอ้โคตรเก่งเลยไป
โอเค
ผมก็จะตามตามไม่ทันไม่ไหว
ครบยังครับคนยังรออันดับห้าอยู่นะครับสำหรับน้องปายประเภทหญิงระยะ
เก่งมากเลยดิ หมดก็เหมือนกันหมดหมดก็
ยังรออยู่นะครับใครจะเข้ามาเป็นอันดับที่ห้า
สุดยอด เดี๋ยวขอพักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ
มาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ถึงห้าสิบนาทีนะครับนี่ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว เอาละครับคนสุดท้ายที่ได้อันดับห้าประเภทหญิงระยะสิบกิโลเมตรในงานวันนี้
นี่ครับ ห้าสิบไป
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สุดยอดมากๆค่ะยินดีด้วยนะคะ
เอฟ หนึ่งสามห้าแปดครับ
ตอนนี้ครบแล้วนะคะ top ห้าทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเลยนะคะแต่เรายังมี
ใช่ครับ
top ร้อย ค่ะอย่างที่บอก
ถูกต้องครับ
ใครที่ได้ป้าย top ร้อย
จะห้าสิบแล้วครับ
ไปนะคะอย่าลืมไปแลกของรางวัลที่กองอำนวยการด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ top ห้านะครับของระยะสิบกิโลเมตรนะครับทั้งชายและหญิงทั้งห้าท่านนะครับ
ยอด ห้า
รวมกันสิบท่าน รับป้ายอันดับไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะครับฟังเสียงประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง
ห้าสิบนาทีแล้วครับ
เอ่อเชิญให้ท่านนะครับมารายงานตัวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหนไกล
ก็เท่ากับงาน Run for Heart Paralympic ไทย sub one ทำสำเร็จครับ ติด top ร้อย ได้อันดับสามสิบสี่เวลาประมาณสี่สิบแปดนาทีครับ เหนื่อยเอาการ ระหว่างทางไม่รู้หมอกหรือฝุ่นนะครับในสวนพุทธมณฑล ก็ตอนท้ายเดี๋ยวมีสัมภาษณ์นักวิ่งนิดหน่อยนะครับเพราะจะต้องรีบไปธุระในกรุงเทพสวัสดีครับน้องนิตา วันนี้มาวิ่งงาน Run for Heart ของครูดินวิ่งระยะไหนครับ
ใช่ วิ่งสิบโลค่ะ
อ๋อสิบกิโลน้องนิตาเข้าอันดับหนึ่งเนาะ
อันดับหนึ่งค่ะ
โอ้ย overall อันดับหนึ่งนี่เวลาเท่าไหร่ครับ
วันนี้เข้ามาน่าจะประมาณสามแปดสามแปดปลาย
โอ้ยสามแปดปลายเร็วมากเร็วมากพูดถึงเส้นทางวันนี้หน่อยวิ่งยากไหม
ๆก็ยากค่ะเพราะว่าบางทีมันมืดแล้วมันก็เป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในในสวนเนาะ
แต่พูดถึงก็สนุกมากค่ะ
อากาศก็ลมมีลมนิดนึงเนาะ
ลมเย็นๆอะไร
ครับแล้วน้องนิตาล่าสุดนี้ไปได้รองแชมป์ที่บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
สิบเค ใช่ไหมเวลาเท่าไหร่นะตอนนั้นที่บุรีรัมย์
สามแปดสองห้าค่ะ
โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากแล้วงานต่อไปล่ะที่เร็วๆเนี้ยที่เราจะไปวิ่งยังไม่มี
งานต่อ ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะก็
อ๋อยังไม่มี
ที่ถ้าแบบวางแผนไว้ก็อีกทีก็พฤ พฤษภาเลย
อ๋อพฤษภาเลยยังไม่อัพระยะใช่ไหมยังอยู่ที่สิบกิโล
ยังค่ะยังสนุกกับห้ากับสิบอยู่อะ
อ๋อ อ๋อได้ได้ให้น้องนิตาฝากช่องทางติดตามนะ
อ๋อไปติดตามเพจหนูได้นะคะพิมพ์ไปว่าน้องนิตาสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องน้ำเพชร
อ๋อน้องน้ำเพชรศิษย์ครูดินเนาะวันนี้ลงระยะสิบกิโลได้อันดับไหนนะครับ
ได้ที่อุดที่สองอบอ
โอ้อันดับสองโอออตามน้องนิตามาติดๆเลยเนาะ แล้วเวลาเป็นไงบ้างนะครับ
ก็ดีอยู่ค่ะทีหนึ่งค่ะ
อ๋อสี่เป็นนาที พูดถึงเส้นทางวิ่งวันนี้หน่อยเป็นไงเส้นทางบรรยากาศอากาศ
ดีมากเลยค่ะ ก็เส้นทางดี งานจัดดีมากค่ะ
แล้ว เร็วๆนี้มีไปโรงงานที่ไหนไหมครับ
ไปที่บางแสน
อ๋อบางแสนบางแสนสิบใช่ไหมครับ อ๋อบางแสนสิบ ไปไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นอันดับเหมือนเดิมเนาะ ได้ ให้น้องน้ำเพชรฝากช่องทางติดตามได้ครับ Facebook หรือ ไอ จี
ติดตาม Facebook เลยค่ะ
ขอบคุณ
เด็กหญิงพิชยาภากิติชัยค่ะ
อ๋อพิชยาภากิติชัยภาษาไทยเนาะ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องโค้ด วันนี้ลงงาน Run for Heart สิบกิโลเนาะ ได้อันดับไหนเอ่ย อ๋ออันดับสิบเก้าโอ้โหเวลาเป็นไงบ้างครับเวลา
สิบห้าดีขึ้นมาสามนาที
อ๋อ สี่ห้านาทีเป็น พี บี ไหม
เป็น พี บี ใหม่ครับ
อ๋อเป็น พี บี ใหม่ด้วย
ดีขึ้นมาประมาณสามนาทีครึ่ง
อ๋อดีขึ้นมาสามนาทีครึ่ง แล้วเป็นไงเส้นทางวันนี้วิ่งยากไหมหวดกันมา
ยากครับแต่ มีทางโค้งเยอะ
อ๋อโค้งมันเยอะเนาะถ้าโค้งไม่เยอะน่าจะเวลาดีกว่านี้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
แล้วงานใกล้ๆนี้ที่น้องโค้ชจะไปลงงานต่อไปงานอะไร
ยังไม่แน่ใจเลย
อ๋อยังไม่แน่ใจเนาะยังยังไม่ได้สมัครไว้ใช่ไหม ได้สุดท้ายให้น้องโค้ชฝากช่องทางติดตามเป็น ไอ จี หรือ Facebook ที่ตัวเองเล่นก็ได้
ไอ จี ซี คิว แซด underscore สิบสอง วาย ครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
แม่บีค่ะ
แม่บีนี่ครับแม่น้องนิตานะครับวันนี้ลงระยะไหนครับ
สิบโลค่ะ
สิบกิโลได้อันดับไหนครับคุณแม่ อุ้ยอันดับสาม overall อันดับสามผู้หญิงนะครับ overall อันดับสาม เวลาเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
เอ่อนาฬิกาสี่สิบสี่ห้าสิบหก
โอ้ยสี่สี่ถือว่าเร็วนะเป็น งานงานที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกหรือว่ามาปีที่แล้วก็มาครับ
ปีที่แล้วมาค่ะ
อ๋อปีที่แล้วก็มา
ปีที่แล้วมามาวิ่งแต่ปีที่แล้ววิ่งห้าโล ปีนี้ครูให้วิ่งสิบ
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับเส้นทางสนามวันนี้
ดีค่ะแต่ช่วงแรกๆมืดนิดนึงก็ระวังวิ่งเปิดไม่แรงเปิดเบาๆเพราะว่ามันมองไม่เห็น
ก็คุมเวลาตามที่เราคิดไว้เนาะ
แล้วขากลับก็เห็นทางก็ค่อยไล่ขึ้นมา สนุกดีค่ะ
ครับแล้วงานต่อไปเร็วๆนี้คุณแม่ลงที่ไหนเลยครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มี
ยังดูดูอยู่มีมีรายการดีๆก็ชวนได้ชวนน้องไป
ได้ครับ ครับสุดท้ายให้คุณแม่ฝากช่องทางติดตามได้นะครับ
อ๋อก็ฝากช่องทางของน้องแล้วกันค่ะน้องนิตาสาวน้อยมหัศจรรย์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สบายดี
สบายดี
ชื่ออะไรนะครับ
อ่าชื่อใจครับ
มาจาก
สปป
สปปลาวเนาะเวียงจันทร์
ครับผม
นี่มาวิ่งที่สนามนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครั้งที่สองนะครับ
อ๋อครั้งที่สอง
ใช่ครับ
ปกติอยู่นู่นก็ข้ามมาวิ่งในไทยเรื่อยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนมากก็จะวิ่งโซนอีสาน
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้ก็ไปบุรีรัมย์มาแล้ว
ใช่ครับ
ไปบุรีรัมย์มาแล้ว
ครับ
บุรีรัมย์ลงระยะไหนนะครับ
สี่สี่สิบสอง
สิบสองเวลาดีไหมบุรีรัมย์
เวลาสี่ชั่วโมงยี่สิบหกครับ
อ๋อสี่โมงยี่สิบหก
ใช่ครับ
โอเคเลยนะอ๋อ full แรกด้วย
ใช่ครับ
โอ้ sub สี่งานนี้ลง สิบเค ได้อันดับไหนนะ
สี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อสี่สิบเจ็ดเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาสี่สิบเจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีโอ้ยเวลาดีนะก็ไล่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 พี่มา
ใช่ครับ
เก่งมากเก่งมากแล้วงานต่อไปในเมืองไทยมีครับ
อ่าก็จะเหลืองานติดปีกครับวันที่เก้าอ่าแล้วก็วันที่สิบหกที่ขอนแก่นยี่สิบเอ็ด
โอ้โหยาวเลย
ยาวยาวครับพี่
หาล่าถ้วยล่ารางวัลได้สุดท้ายให้น้องฝากช่องทางติดตามของน้องเองมีไหม ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้
ครับ
ฝากเลย
ไอ จี ครับ ไอ จี ก็ใจใจครับ
ใจใจ
ใจซันเชอรี่ครับ
ภาษาอังกฤษ
J A I J I ครับ S U N T E R ครับ Y ครับ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อโอมครับ
น้องโอมเนาะวันนี้มาวิ่ง สิบเค Run for Heart ของครูดินเป็นอย่างไรบ้างครับ
Uh, it's okay. It's the first race of the year, so um, I'm just trying to get back into racing and then I'll do good.
ได้อันดับหนึ่ง overall ด้วยเนาะแล้วเวลาประมาณเท่าไหร่นะ
สามแปด
สามสิบแปดนาทีโอ้ยเร็วมากเลยแล้วปกติก็ลงระยะ สิบเค อยู่อย่างนี้ใช่ไหมยังไม่ up ระยะอะไรใช่ไหมครับ
Yes.
อ๋ออนาคตคิดไว้หรือยังครับว่าจะไปสิบยี่สิบเอ็ด
What is your future? What do you think? I want to run the debut marathon record in eight years, and then run London and then Chicago.
อ๋อ up ระยะคือไปชิคาโก้ใช่ไหมครับแล้วงานเร็วๆนี้นะครับงานที่จะไปลงแข่งอ๋อบางแสนสิบ
You wanna go บางแสน Yes.
อ๋อเนี่ยครับ
I want to go to บางแสน ten.
อ๋อโอเค
See you at บางแสน
บางแสนสู้ๆนะบางแสนให้น้องฝากช่องทางติดตามได้นะครับเป็น ไอ จี หรือ Facebook ของน้อง
My I G is Marathon Renati. You can search it up. And yeah.
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อหนึ่งครับชื่อ
อ๋อพี่หนึ่งโอ้ยเมื่อกี้หวดตอนห้าร้อยเมตรสุดท้ายพี่หนึ่งเข้าอันดับที่เท่าไหร่นะ
สามสิบ
โอ้ยสามสิบสามใกล้ๆกันเลยสามสามสามสี่
ไม่ไม่ได้วิ่งมาสองเดือนแล้ว
อ๋อสองเดือนแล้วเวลาเป็นไงนะครับเมื่อกี้
เวลาสเปซสปามากเลยคุมรอบ
น่าจะใกล้ๆกันเนาะสามเจ็ดเนาะ
ใกล้เคียงสามเจ็ดสามแปดประมาณนี้
ปกติก็วิ่งระยะนี้ใช่ไหมครับไม่มีไปยี่สิบเอ็ดไปมาราธอนไหม
มียี่สิบเอ็ดครั้ง
อ๋อนอกนั้นก็
ตอนนั้นซ้อม
ครับ
อันนี้ไม่ได้ซ้อม
อ๋อก็หวดอยู่สิบยาวๆเนาะงานใกล้ๆนี้นะครับที่จะไปมีไหม
ยังครับยังกำลังมองอยู่นอกรอบรอบปริมณฑลนี่แหละเผื่อว่าแบบวิ่งออกกำลังกายแบบไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยครับ
เส้นทางวันนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะครับเนาะ
ไม่ยาก
สุดท้ายให้พี่หนึ่งฝากช่องทางติดตามเป็น ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้ของพี่หนึ่งเอง
อ๋อ Facebook ผมมันเป็นร้านบิ๊กไบค์ครับวีรชาติผลบุญเลยครับ
ภาษาไทยเลยเนาะ
หนึ่งจรัญสิบสามเลย
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับโอ้ยนี่อันนี้ Adidas Pro สามอันนี้ปีใหม่
เทอร์โบครับเทอร์โบ
อ้าวเทอร์โบเหรอ
เทอร์โบ
ปีใหม่เทอร์โบด้วยโอ้โห อันนี้โปรสี่ล่าสุดเลยครับไปต่อแถวซื้อมาเมื่อวาน เรซซิ่ง โอ้ยมาเมื่อวานเลย ใช่ พี่หมูคนไม่ธรรมดาไปทันเลย
ฟุกฟุกไปเดินแล้วก็ เหลือไซส์นี้คู่สุดท้าย
สัมภาษณ์ pacer หน่อยครับ pacer พี่หมูลองรองเท้าใหม่ได้ Adidas Pro สี่ มาพูดถึงความรู้สึกด้วยครับวันนี้วิ่ง สิบ เค
แล้วก็อากาศดีครับแล้วก็
ตัวรองเท้าเหรอพี่
รองเท้านี่ เพิ่งได้มาเมื่อวานครับก็นุ่มเด้ง
ไม่ได้ run
ตามรีวิวเลยครับ
ไม่ได้ run
เพราะว่าดีเลย
เลย
ไม่เลยครับก็เนี่ยลองมา run วันนี้เลยครับ
อ๋อลองมา run วันนี้แล้วน้ำหนักเป็นไงพี่ต่างต่างกับตัวสามเยอะไหม
ผมว่ามันเบากว่าและนุ่มกว่าด้วยครับ
อ๋อเบาแล้วนุ่มเนาะเหมือนเหมือนจับดูเมื่อกี้ก็เป็นนุ่มๆเนาะ
ดีครับดีครับ
แล้วแล้วเขาบอกว่าซื้อยากแล้วพี่หมูทำไงได้ครับเมื่อวาน
ผมฟุกครับเดินไปแล้วพอดีว่าเหลืออยู่คู่สุดท้ายพอดีก็ก็เลยเอาเลยครับ
โอ้ได้ครับครับขอบคุณครับพี่หมูครับ อ้าว สองสีเลย ใส่มาขิงกันโดยตรงนะครับตอนนี้เนี่ยสองสีขิงกันเลย โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เอาไป burn มายังครับ
ฮะยังเพิ่งวันนี้
เพิ่งได้เมื่อวานต่อเลยต่อเลยสวัสดีครับพี่แอร์
สวัสดีครับ
วันนี้มาลง สิบ เค
ครับ
งาน Run for Heart ได้อันดับไหนพี่ โอ้ยอันดับเจ็ดสิบห้าโอ้โหสุดยอดเวลาเท่าไหร่พี่เวลา
ต่ำเป็น พี บี ครับสนามนี้
พี บี สนามนี้
ต่ำกว่าห้าสิบสาม
ต่ำกว่าห้าสิบสาม
ห้า pace ห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้น่าจะได้รองเท้าใหม่ด้วย
ใช่ครับ
Adidas Pro สี่ พูดถึงหน่อยเป็นไงความรู้สึกมัน
ความรู้สึกผมว่าคือก่อนหน้านี้ผมซื้อมาคู่หนึ่งละเป็นตัวอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
ใช่คือผมรู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานผมเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำหนักผมค่อนข้างเยอะเกือบร้อยใช่ไหมแล้วเวลาวิ่งมันเด้งมันส่งแต่แค่เราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้นซึ่งมันตอบโจทย์ผมคิดว่ามันโอเคแต่ว่าถ้าคนวิ่งช้าอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะมันจะจม
อ๋อ
ครับ
นี่นี่ยังไม่ได้ run-in เลยใช่ไหม
ไม่อ่า Pro สี่เขาเคลมว่าไม่จำเป็นต้อง run-in
ใส่วิ่งเลยแล้วก็
ใช่ครับ
โอ้ได้ทำได้ทำได้ได้ได้ new พี บี
ครับผม
ไปไปต่อแถวนานหรือเปล่าพี่ในการซื้อ
อ๋อไม่นานครับผม มีทางลัด
มีทางลัด
มีทางลัดแต่ถูกกฎและกติกาครับ
โอเค
ไม่ได้ลักไก่หรือว่าไปอะไรหลังบ้านใครครับ
ให้พี่แอร์ฝากช่องทางติดตามได้
ฝากช่องทาง
ก็ไม่มีนะฮะ
HugRun ด้วยนะครับ
ของพี่แอร์เองอะ
อ๋อของผมไม่มีอะไรครับถ้าใช้ YouTube ก็ ยักษ์รันเนอร์แล้วกันครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพเพราะว่าเน้นฝึกซ้อมครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอย่าลืม follow HugRun นะครับผม
ครับก็ปิดจับเรียบร้อยขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้างานไหนเจอกันครับสวัสดีครับเห็นดาราให้สัมภาษณ์โอ้โหอดอดเห็นอดเห็น